ในค่ำคืนที่มืดมิดเสียงที่เงียบสงัดในช่วงกลางดึกผู้คนชาวบ้านส่วนใหญ่นอนหลับไหลจู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นตึ้ง ต้ม ต้มคล้ายกับเสียงระเบิดและแผ่นดินก็สั่นไหวสองสามีภรรยาหญิงที่กำลังท้องแก่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นในช่วงกลางดึกและพวกเขาก็พากันเดินออกมาดูนอกบ้านก็พบเข้ากับท้องฟ้าที่มืดสงัดเต็มไปด้วยเปลวสีแดงที่ลุกฉ่าทั่วทั้งหมู่บ้านกลายเป็นทะเลเพลิงชาวบ้านในหมู่บ้านต่างพากันวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นมีทั้งเสียงของคนที่กำลังหวาดกลัวและเสียงกรีดร้องของคนที่กำลังเจ็บปวดและทรมานทันใดนั้นเองสามีของหญิงสาวที่กำลังตั้งท้องแก่ก็ได้จับมือเธอและก็พาวิ่งหนีตายในระหว่างทางที่กำลังวิ่งหนีสายตาของหญิงสาวท้องแก่ก็ชำเลือกไปเห็นบนท้องฟ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพละกำลังมหาศาลกำลังต่อสู้กันแต่สืบเนื่องด้วยระยะสายตาที่เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามีระยะที่ห่างค่อนข้างไกลจึงมองเห็นไม่ค่อยชัดจึงเห็นเป็นเพียงแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มสองสิ่งมีชีวิตที่กำลังต่อสู้กันเท่านั้นเงาที่ดูคล้ายเหมือนงูใหญ่จู่ๆก็แตกสลายเหลือเพียงเศษเสี้ยววิญญาณที่กระเด็นเข้ามาในท้องของเธอทางด้านสามีของสาวท้องแก่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ฉุดมือเธอแล้วรีบที่จะวิ่งต่อแต่มันก็สายไปเสียแล้วตรงหน้าของสองสามีภรรยาสาวท้องแก่คือภูตวิญญาณด้วยสัญชาตญาณของผู้ที่เป็นพ่อและเป็นสามีเป็นหัวหน้าของครอบครัว เมื่อมองตาภูตวิญญาณก็รู้ได้ทันทีว่าภูตวิญญาณหมายที่จะเอาชีวิตภรรยาของเธอเป็นแน่แท้ครั้งนี้คงจะไม่รอดทันใดนั้นเองสามีของเธอก็ได้บอกว่าให้เธอนั้นรีบวิ่งหนีไปในอนาคตให้ดูแลตัวเองและลูกให้ดีๆหลังจากที่หญิงสาวท้องแก่ได้หันหลังวิ่งคล้อยหลังไม่นานก็มีเสียงโหยหวนของผู้ชายเป็นเสียงกรีดร้องเธอมั่นใจว่าเสียงนั้นคือเสียงของสามีเธอเป็นแน่แท้ด้วยความสงสารของเทพองค์หนึ่งที่กำลังเฝ้ามองอยู่บนท้องฟ้าซึ่งชุดที่เทพองค์นี้ได้สวมใส่ก็จะเป็นชุดสีขาวทั้งชุดท่านเทพองค์นี้จึงได้ปล่อยพลังไปเสี้ยวหนึ่งเพื่อปกคลุมปราณวิญญาณของหญิงสาวองค์นี้ให้หลุดรอดจากเงื้อมือของภูตวิญญาณ 17 ปีผ่านไปณหมู่บ้านแห่งหนึ่งท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติกลางป่าใหญ่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับคืนนี้ข้าจะเล่าให้ฟังขอนำเสนอเรื่องโอสถปลิดชีพภูตวิญญาณตอนที่ 1โอสถเด็กหนุ่มที่กำพร้าพ่อเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ขยันหมั่นเพียรโดยเฉพาะใฝ่ที่จะเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรต่างๆทุกวันโอสถจะใช้เวลาหมดไปกับการอ่านหนังสือวิชาตำราของโอสถสมุนไพรต่างๆมีอยู่วันหนึ่งโอสถได้ขึ้นเขาเข้าไปในป่าลึกเพื่อหวังจะหาสมุนไพรมาขายเพื่อเลี้ยงชีพครอบครัวโอสถได้ไปบังเอิญพบเข้ากับโครงกระดูกโครงหนึ่งที่ดูเหมือนว่าลักษณะกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยความรู้จักภาษาของเด็กหนุ่มโอสถจึงได้เข้าไปนั่งพนมมือและกราบขออภัยที่เข้ามาล่วงเกินโอสถได้ภาวนาและพูดว่าข้าพเจ้าเพียงแค่จะมาหาสมุนไพรเพื่อเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นมิได้มีเจตนาอื่นใดที่จะเข้ามาล่วงเกินแต่อย่างใดทันใดนั้นเองโครงกระดูกก็ได้สลายกลายเป็นหมอกควันแล้วได้กลายเป็นจิตวิญญาณเทพปรากฏต่อหน้าของโอสถและท่านเทพก็ได้พูดขึ้นว่าไวจริงๆเจ้าโตเป็นหนุ่มแล้วพร้อมกับอมยิ้มและได้หายตัวไปโอสถชำเลืองไปเห็นที่ใต้ต้นไม้ที่โครงกระดูกเมื่อกี้นั่งสมาธิอยู่ก็พบเข้ากับตำราสมุนไพรเล่มหนึ่งเมื่อโอสถได้เข้าไปจับหยิบสัมผัสของตำราเล่มนี้ก็สามารถรับรู้ได้ทันทีว่าตำราเล่มนี้ไม่ใช่ตำราธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน1 เดือนต่อมาผู้คนในหมู่บ้านเริ่มกล่าวขานว่าโอสถนั้น เป็นหมอและก็เป็นผู้จ่ายยาที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านด้วยชื่อเสียงของเด็กที่เป็นคลื่นลูกใหม่แน่นอนก็ส่งผลกระทบทำให้คลื่นลูกเก่าอย่างท่านผู้อาวุโสหลายท่านในหมู่บ้านที่เป็นนักปรุงโอสถด้วยกันเกิดความไม่พอใจและเกิดความอิจฉาและริษยาจึงได้ไปว่าจ้างนักฆ่ากลุ่มหนึ่งเพื่อหมายที่จะเอาชีวิตของโอสถกำหนดการณคืนที่นักฆ่าจะลงมือในช่วงหัวค่ำโอสถกำลังนั่งปรุงยาจากสมุนไพรต่างๆที่ค่อนข้างหายากที่รวบรวมใช้ระยะเวลามาร่วม1 เดือนที่ผ่านมาซึ่งยาเม็ดนี้ที่โอสถกำลังนั่งปรุงชื่อว่าโอสถปลุกพลังยุทธถือว่าเป็นโอสถระดับหนึ่งและหาได้ค่อนข้างยากมากๆในระดับโอสถทั่วไปหลังจากนั้น3 ชั่วโมงผ่านไปในที่สุดโอสถก็ได้ปรุงยาเม็ดนี้เป็นที่สำเร็จและก็ได้รีบกินมันเข้าไปเพราะว่ากลิ่นของมันเป็นที่ยั่วยวนมากๆสำหรับบุคคลทั่วไปและบุคคลที่กำลังอยากจะฝึกวิทยายุทธและแล้วกลุ่มนักฆ่าก็ได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของโอสถ